กับสวัสดีพี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี สุขูสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ มาเป็นมาเอาไห้พี่น้อง ไห้คำพี่น้องเอ้ย มาคำเบิ่งไห้พี่น้อง อืมพี่น้อง เบิ่งก่อนมีหยังไง อ้า
โอ้ยผมเป็นเรื่องกินยากินอะไรเขาประเทศเขาเจริญไปแห้งนะ เจริญไปแห้งประเทศเขามันก็เท่าน่ะมันเฮาเมายังบ่ทันลืมครับ ดินฟ้าอากาศการเป็นไอเลยจ้ะ
โอ้พี่น้อง
มันหลบหลายหลบ หลบต้องสาม
ที่เอาไปใส่ปลาแดกพี่น้อง มันบ่มีเงินมีคำนะพี่น้อง ให้ปลาแดกพี่น้องเอ้ย ผู้ดีแม่เฒ่าเพิ่นได้ปลามาจากท่าแขกพี่น้อง ได้ปลามาจากท่าแขกก็เลยสิเอาใส่ให้พี่น้อง
มันมีน้ำอุ่นน้ำเย็นตรงนี้ มีบ่น้ำอุ่นน้ำเย็นท่านอ่ะ แต่ได้ที่เห็นกันก็มู่เลยนะ มันปล่อยบันซ่าอยู่นะฮั่นเดี๋ยวนี้
อืม ยกโลโลเลกว่า
เขาคาโต
อ๋อตัวปลาแดกพี่น้องเอ้ย
ภาษาจีน
ปลาร้าท่าแขก
กูเห็นมันเขียนสาธารณรัฐประชาชนจีนนะสามตัวนะ เราเต็มละเต็มแถว
อืม กระสอบมันนี่เนาะพี่น้อง อืม จักบ่ได้พี่น้องก็จักกระสอบยัง เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องว่ามันแม่นยังพี่น้อง ยังรู้สึกบ่ได้ ขนมหมักแตงก็บ่แม่นพี่น้อง โอ้กุดแหลมๆน่าจะเป็นมะพร้าวพี่น้อง
ตาย
ฮะ
ตาย
หมักตาล ว่าบ่หมักตาล
อ๋อซื่อๆแต่เขา เอาไปพูดต้องตาย
โอ้ยหลานสาวก็นึ่งข้าวพี่น้อง
สวัสดี
อืมเอาถ่านเบิดแล้วจ้ะบ่
ข้ามันบ่ติด
หึ
มันบอกกะ
คือว่าบ่กล้าถ่าน
ว่าคุณ
อันไปเปิดเบิ่งดูหามีหยังในกระสอบน่ะเบิ่งเบิ่งดูหา อืมปลาพี่น้องเอ้ย อืม ปลาแห้งอะไร อืม ปลามักสิตากแห้ง ปลาถูกพี่น้องอยู่พี่ อยู่ท่าแขกโลนึง ปลาในโล สี่สิบกว่าบาทพี่น้อง โลสิบห้าพันกีบโลสิบสองพันกีบก็มี <coughs> เปิดเบิ่งดูนางในกระสอบน่ะแม่นหยังนาง
อืม
เปิดเบิ่งดูแม่นหยังน่ะ อ่ะถ้วยถ้วยด้วยหยัง
สาม
ก็มะพร้าวเขาเขาตามข่อยจับ
อืม
เปิดเบิ่งซะก่อน
นี่แหละกับหาห้อง
หามาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิแม่นหยังพี่น้อง ของมาจากท่าแขกแขวงคำม่วน
มะพร้าว
จกเบิ่งด้วย มะพร้าวน้ำหอมบ่กินนี่หมากน้อยแท้
ลาเป็นคำตอบ
มาผ่าด้วยนะรีบไปผ่าสุกินเอามา หาหมากอ่อนๆเด้อจังกินแซ่บ
แค่
นี่จะมาแก่บ่แม่
นี้
อืมเอามาสักสองหมากอืม
จะมาเจอ
อืม นึ่งข้าวบ่ซะนี่
มันก็ไปหาที่หนึ่งเดี๋ยวนี้เลย
อืม
อ้าวมันเป็นงอนแล้ว เดี๋ยวนั่นแม่แล้ว เดี๋ยวจะเป็นไข้
นึ่งข้าวก็ใส่ฟืนพี่น้องอยู่บ้านเพิ่นว่าถ่านบ่ค่อยกล้าปานใด ถ่านถึกน้ำบ่กล้าใส่เอาฟืนดังเอา อ๋อตัวบ่แดก
อ๋อ ไข่
ผู้บักใหญ่พี่น้อง
แต่ก็เอาวานป่าวานนี่
ปลาให้แม่ตัวนั้นปลาส้มบ่
อืมป่าตากแห้ง
เออเฮ็ดปลาแห้ง
ป่าส้ม
แป๊บนึง อ่า เร็ว
สวัสดีพี่น้องทานข้าวพี่น้องข้าวมาจากท่าแขก โอ้ยจนดำ ปิดไว้บ่
จำแล้ว
มันแตกแล้วมาจ่อว่าไม่
อืม
กันว่า
อืม
น้ำต้องลองไปหน่อยน้ำหน่อยเดียว ดึกกับพี่น้อง โอ้ยมันบ่อิ่มซ้ำ น้ำมันนะ หากิน
แค่ดิ
หืม
แค่
มันจังมันเผาหาวยิ่งแก่ยิ่งมันมึงกินแล้วเบิ่ง ใช่บ่
ฮะ
ใช่บ่ กินมันมันอยู่บ่
แบบอยู่
อืมผู้สาวผ่าข้าวพี่น้อง สาวน้อยผ่าของพร้าวพี่น้อง
อยากเป็น หืม หืม หากินไหม
อืมกินแล้ว กินตัวนี้
อืม
ข้าวน้ำหอมแต่บ่หอมดอกพี่น้องเอ้ย
กินไปนะ
อืม ไปเผาไฟกิน
อืม
อืมยังคือเป็นนั่น อืม หอมเนาะ อืม อันนี้เป็นหมู่บ้านเลยเนาะ หมู่บ้านไก่เฮือนเคียง ต้นดอกหัก หากมาในก็สมาพระควรเลยพี่น้องขอบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อเอาอาปาลุงพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอน ที่เข้ามาติดตามรับชม ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน สำหรับที่ก็ได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง